ยะอะหยังอยู่ลูก ขะใจ๋โวยโวย ตื้อเจ้าแต้แล้วเน้อ
ยามเช้าตรู่ของทุกวันในอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ยังมีเด็กชายตัวเล็กๆที่ชอบเดินตามแม่ไปวัดใกล้บ้าน จากวันนั้นมาจนทุกวันนี้ เด็กชายตัวน้อยกลายมาเป็นพระสงฆ์ผู้ได้ชื่อว่าเผยแผ่ธรรมะในเชิงรุกเพื่อให้หลักธรรมได้เข้าถึงจิตใจคนมากมาย ท่านเรียกสิ่งนี้ว่า ธรรมะประยุกต์ พระมหาวุฒิชัย วชิรเมธี คือนามของพระรูปนั้น ซึ่งมีนามปากกาอันเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางว่า ว.วชิรเมธี ว.วชิรเมธี ได้เริ่มต้นงานเขียนหนังสือเกร็ดความรู้ทางธรรมะ อันเป็นจุดเริ่มต้นงานเผยแผ่พุทธศาสนารูปแบบใหม่ ที่มีชีวิตชีวากว่าที่เคยเป็นมา จนปัจจุบันมีหนังสือของท่านพิมพ์ออกมาอย่างต่อเนื่องแล้วกว่า 93 เล่ม ที่เป็นดังนี้เพราะกลวิธีการนำเสนอที่ใช้รูปแบบและสีสันร่วมสมัย เนื้อหาและคำคมที่กินใจผู้คนในยุคปัจจุบัน จนมีผู้ให้ความเห็นว่าหนังสือและคำสอนของว.วชิรเมธี คือธรรมะเคลือบช็อกโกแลต และเป็นดั่งธรรมะอินเทรนด์สำหรับวัยรุ่นในยุคปัจจุบันไปแล้ว นอกจากนี้ท่านยังรับนิมนต์ขึ้นเวทีสนทนาภาษาธรรม ด้วยรอยยิ้มและภาษาเทศแบบสบายๆตามสถาบันหอประชุมสถานีโทรทัศน์และวิทยุอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และทุกครั้งทุกวันจะมีสาธุชนทุกเพศทุกวัยทุกสาขาอาชีพเข้ามาร่วมฟังเป็นจำนวนมากขึ้นมากขึ้น เมื่อการสนทนาจบลงทุกครั้งจะได้เห็นรอยยิ้มอย่างเข้าใจจากผู้ฟังมากขึ้นเรื่อยๆ และนั่นคือความปีติสุขอย่างแท้จริงในใจของว.วชิรเมธี พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสพุทธวาจาอันเป็นแก่นของชีวิตในโลกนี้ไว้ว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงล้วนไม่เที่ยง เกิดแล้วแตกดับไปเป็นธรรมดา ดังนั้นเราจงดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทเถิด ว.วชิรเมธี ได้แนะนำอมตะวาจานี้แก่ผู้คนมาแล้วมากหลาย รวมทั้งใช้เป็นที่ยึดเหนี่ยวแก่ตัวท่านเองด้วย ท่านดำเนินหน้าที่ของสงฆ์ด้วยการตั้งมั่นที่ไม่ประมาท และมองเห็นอย่างแจ่มชัดว่า การจะให้ดอกผลของธรรมะบานเบ่งออกไปอย่างงดงามนั้น ไม่สามารถยึดอยู่ที่ตัวตนของผู้ใดผู้หนึ่ง ท่านจึงได้อุทิศทรัพยากรทุกชนิดที่พึงมี เพื่อสืบทอดการเผยแผ่ที่ท่านเรียกว่า ธรรมะเชิงรุก คือการรุกให้เข้าถึงใจคน ด้วยคำถามคำตอบที่รู้แจ้งเห็นจริงได้อย่างแจ่มชัด จึงปรากฏโครงการที่เป็นรูปธรรมมากมายหลายโครงการ อาทิ สถาบัน vimuti เป็นสถาบันเพื่อการวิจัยภาวนาและนำเสนอภูมิปัญญาทางพุทธศาสนาสู่ประชาคมโลกเพื่อความมีสันติภาพแท้จริง ที่สถาบันแห่งนี้ยังมีการอบรมและเสวนาที่มีเป้าหมายแน่ชัดเป็นระยะระยะเช่น การจัดคอร์สเสวนาเรื่อง กิเลสแมเนจเมนต์ คือหนทางกำจัดกิเลสด้วยหลักบริหารจัดการสมัยใหม่ นับเป็นวิธีการแห่งยุคอวกาศที่จะสู้กับกิเลสมนุษย์ที่มีมาตั้งแต่เริ่มสร้างโลกก็ว่าได้ ด้วยภารกิจอันมากมายและหลั่งไหลต่อเนื่องทำให้มีผู้ศรัทธาจากต่างแดนอีกมากหลาย ท่านจึงได้รับการประกาศเกียรติคุณรางวัลอันทรงคุณค่าจากรัฐบาลและคณะสงฆ์แห่งประเทศศรีลังกา มอบรางวัล The Great Dhamma Putta Award ซึ่งถือเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิสู่พระธรรมทูตจากดินแดนไทย รางวัลแห่งเกียรติคุณอีกมากหลายที่ถูกประกาศขึ้นในวาระต่างๆตลอดเวลาที่ผ่านมา เป็นเสมือนกำลังใจยิ่งใหญ่ ส่งผ่านมาสู่โครงการเพื่อแผ่ขยายพุทธธรรมคำสอนด้วยรูปแบบใหม่ๆอีกนับสิบโครงการ ว.วชิรเมธี ยังคงหวนคิดถึงวัดบ้านเกิดที่เชียงราย และความใฝ่ในธรรมของโยมแม่ผู้จากไปอยู่เสมอๆท่านจึงบอกบุญและนำผู้สนับสนุนไปที่วัดครึ่งใต้ ซึ่งท่านผูกพันอยู่เป็นอันมาก เพื่อสร้างอาคารและอุปกรณ์การเรียนการสอนแก่พระและเยาวชน เพื่อให้สมกับเป็นอารามที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน จึงเป็นความปลาบปลื้มอันล้นพ้น ด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาเสด็จมาเป็นองค์ประธานเปิดอาคารแห่งนี้ ทุกวันนี้ท่านได้ประกาศพระพุทธศาสนาสมดังเจตนารมณ์ที่โยมแม่ของท่าน เคยอยากรู้อยากเห็นและอยากให้ลูกทำ อัจเชวะกิจมาตัปปัง ควรทำวันนี้ให้ดีที่สุด นมัสการพระมหาวุฒิชัย วชิรเมธี